สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ ครับค่ำคืนนี้กับมีแนวทางตัวเลขมา สู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ เอานี่ก็เป็น บรรยากาศยามเย็นๆครับพี่น้องเนาะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ อ่าน้ำเชียร์จะ เอาบุญเฮียนวันที่ยี่สิบแปดเด้อครับผมครับ ก็เลยมีเตรียมงานไว้วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดครับพี่น้องเนาะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับผมค่ำคืนนี้มาพบกับน้ำเชียร์พารวยครับนำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับแนวทางในคลิปนี้ก็เป็น เลขพ่อแสวงเด้อครับผมครับ พอบ่ได้ให้สัมภาษณ์ครับพี่น้องเนาะพอติดธุระด่วนครับผมครับพ่อแสวงแล้วก็ คนภูเขาครับผมในคลิปนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เห็น แนวทางตัวเลข ไปพร้อมๆกันครับผม ครับเพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็เคยได้โชคได้ลาภ กับแนวทางตัวเลขของสองสำนักนี้ครับผมครับโดยการ ประกบ คู่เด่นหรือว่าประกบเลขติดบนล่างครับผม ครับเอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อแสวงกับลาวพัฒนาคนภูเขาครับผม นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทั้งสองสำนักนี้เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับน้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาครับพี่น้องยี่สิบแปดนี่ก็ขอเรียนเชิญเด้อครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ไกลๆครับผมครับมา ร่วมบุญนำกันครับพี่น้องเนาะเอาบุญเฮียนครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา พ่อแสวงกับ ลาวพัฒนาคนภูเขากันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมนี่เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับผมครับ ก้อนหน้านี้โอ้เลขพอเขาดีเด้อครับพี่น้องครับผมจับคู่กันมาครับ พักหลังนี่ประมาณสองงวดติดนี่เขาแต่ตัวเด่นครับผมครับ งวดว่างหันกับเขาตัวเด่นคือกันครับพี่น้องสองสี่หก เข้าที่หกครับผมครับเข้าที่หก เลขพอว่ามีเจ็ดครับผม ถ้ามีเจ็ดนี่พอจะจับหกเจ็ดทันทีเลยครับพี่น้อง ชุดวินพอกับมาแต่ หกกับห้าครับผมซึ่งกับบ่จับคู่กัน ครับ แล้วก็เลขเด่นต้องมาครับผมเลขนี้เป็นเลขประจำปีเด้อครับผม ประจำปีนี้ ครับ พอกับมี จุดสังเกตครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็สังเกตมาว่า เก้าสองห้าแปดนี่ต้องมีให้เห็น ใน ลาวทุกงวดครับผม ครับ งวดว่าหันกับเขาที่หาได้ครับผมห้าเจ็ด ครับ เป็นเลขติดครับผมพี่น้องเนาะ ครับเป็นเลขติด ต้องมาทุกงวดครับติดบนล่าง ครับมาเบิ่งกันงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเด้อครับพี่น้อง เด่น สี่ หก แปดครับผม เน้นไปที่สี่และหกครับ ชุดวิน สี่ ห้า หก แปดครับผม จับคู่บนล่าง สี่ หก สี่ แปด สี่ ห้า ห้า หก ห้า แปด หก แปด กันเบิ้ลหก หกและแปด แปดครับผมครับ พอกะเน้นหกทุกตัวครับพี่น้องเนาะครับเลขหกหางนี่ แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งก็ได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นเด่นที่สี่กับหกครับ สี่กับหกก็จะมีแถวบนครับพี่น้องเนาะ สี่ หก สี่ แปด สี่ ห้าครับ เลขเด่นต้องมาครับผม เก้า สอง ห้า แปดครับ ต้องมีให้เห็นทุกงวดครับพี่น้อง เก้า สอง ห้า แปด นี่แหละครับผม พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมแนวทางลาวพัฒนาพ่อแสวง เอาครับสำหรับอีกสำนักหนึ่งครับผม คนภูเขาครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นว่างวดนี้ไม่น่าพลาดครับผมหลังจากที่หลุดไปงวดว่างหันครับ เลขลาวพัฒนาคนภูเขาวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสองเน้นไปที่สองครับผมเน้นไปที่สอง สองตัวบนล่างสองแปด สองเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าครับ สองแปดและสองเก้าตัวเน้นครับ เลขติดบนล่าง เก้า แปด ศูนย์ครับ เก้า แปด ศูนย์ เอาครับพี่น้อง เทียบเบิ้งสองสำนักนี่ครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับผมพ่อแสวงสี่หกแปดครับ เลขติดบนล่างคนภูเขา เก้าแปดศูนย์ครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมือเด้อครับพี่น้องครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาสองสำนักพ่อแสวงและคนภูเขาครับเอาครับพี่น้องครับผมกับเป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาสองสำนักครับพี่น้องเนาะครับสองสำนักนี่ครับเพิ่นก็เคยกอดข้อกันมาดีที่ครับผมพ่อแสวงและคนภูเขาครับตามที่มีแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เพิ่นให้ข้อสังเกตครับผมครับเดินดีมากกอดข้อกันมากครับผมครับมื้อนี้ก็เลยเอาแนวทางของทั้งสองสำนักนี้มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับ พ่อแสวงและคนภูเขาครับพี่น้องเนาะ ครับ เด่นไม่พลาดครับผมเด่นประกบเด่นก็ว่าได้ครับพี่น้องครับ พิจารณาเบิงเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาครับ งวด ที่ผ่านมาครับผมพ่อแสวงเพิ่นก็ถือว่าตัวเด่นก็ยังเดินดีครับพี่น้องเนาะถึงเพิ่นจะจับคู่ว่าเขาครับผมครับคนภูเขาเพิ่นก็ว่า งวดนี้ จังใดกับบ่หลุดครับผมครับ เอาพิจารณาเบิ่งสองสำนักนี้เด้อครับพี่น้องเลขติดบนล่างคนภูเขาครับผมประกบเลขเด่นของ พ่อแสวงครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลอง พิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ครับพี่น้องเนาะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผมครับไปรับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับเลขลาวพัฒนาสองสำนัก พ่อแสวงและคนภูเขาครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม ครับ พ่อแสวงเพิ่นเด่นสี่หกแปดครับ แต่ว่าเน้นสุดๆก็จะเป็นสี่กับหกครับพี่น้องเนาะครับ สี่หกแปด ชุดวินพ่อแสวง สี่ห้าหกแปดครับ สองตัวบนล่างสี่หก สี่แปด สี่ห้า ห้าหก ห้าแปดและหกแปดครับ กันเบิ้ลหกหกและแปดแปดครับผมวันพุธ เด่นต้องมาครับ เป็นเลขไหลเด้อครับผมเป็นเลขไหลเลขที่ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ เก้าสองห้าแปดครับ นี่แหละครับผมสำหรับเลขของอาจารย์คนภูเขาครับ วิ่งลูดบนล่าง หนึ่งกับสองเน้นไปที่สอง สองตัวบนล่างสองแปด สองเก้าครับนี่คือตัวเน้นครับ แล้วก็หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าครับ เลขติดบนล่าง เก้าแปดศูนย์ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ครับสองสำนักนี้ครับ เอาครับพี่น้องครับผมสำหรับแนวทางเลขของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะช่วงนี้ถือว่า พ่อเสริฐเดินดีครับผมโดยเฉพาะเลขวิ่งลูดหรือว่า ชุดวินครับรวมไปถึง เลขหลักหน่วยบนล่างของพ่อเสริฐครับผมครับพี่น้องที่สามารถที่จะมาวิเคราะห์หรือว่าเปรียบเทียบตัวเด่นตัวชนได้เด้อครับผมเพราะว่าที่ตามมานี่เลขวิ่งลูดของพ่อเสริฐนี่ หลุดยากครับพี่น้อง สองตัวมาหนึ่งตัวครับผมเลขวิ่งรูด ล่าสุดนั่นก็คือเพิ่นให้สี่กับเจ็ดกับเขาที่เจ็ดได้ครับผม วิ่งรูดเจ็ดครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสิบหก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ